เอานะครับยินดีต้อนรับกัน
枕4号貸したるで。
ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งใน Nyanta Channel และอยู่ในเกม Honkai Impact 3 ในบท Odyssey กันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งใน part ที่แล้ว ผมได้ ไป ปลด บางพื้นที่มาที่เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ที่ว่า ก็คือ เดี๋ยวผมเปิด map ก่อน ตอนนี้คือผมไปปลด map บางพื้นที่มาจนได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ามีอะไรเนี่ย ช่องระหว่าง ตรงนี้ช่องระหว่างความจริงกับภาพลวงตา มีงอกขึ้นมาเนาะใน map แผนที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้คือเราต้องเดินทางกลับไปที่ ST14 นะฮะ ตอนนั้นพอเราได้ขึ้นชิงช้ากันแล้วเนาะ แต่คราวนี้เราจะไม่ไปตรงนั้น เราจะไปตรงนี้กันก่อน quest รองของน้องคนนี้ ทิมิโดะ
こんにちは、先輩。
了解。
รุ่นน้องสารพัดประโยชน์อย่างนั้นเหรอ
やっぱり街には怪物がたくさんいますね。
วนเปลี่ยนอยู่เยอะมากเลย
今すぐ倒してきます。
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
え、これはビタミン剤ですか？
มันหล่นมาจากตัวของปีศาจ ทำไมปีศาจถึงมีของพวกนี้อยู่บนตัวได้
それは、そういえば、あの円柱型の変わった建物は病院だった確信はありませんが、行ってみませんか？医療用品が置いてあるかもしれません。自信が湧いてきました。機動力には自信があります。私の推測は正しかったようです。ここは病院だったんですね。どうしてこんな風になってしまったのでしょう。第三小隊の先輩はとても頼もしい。これは天命が開発した痛み止めですね。ここにあるとは思いませんでした。援助物資だったのでしょう。これは。この薬は先生が教えてくれました。かなり珍しい外傷用の特効止血剤です。この薬品のシールは腐食してますね。先輩、これだけの量があれば十分ですね。都市部に行ってみましょうか。私たちが必要としてる道具があるかもしれません。
ไปกันเถอะ
いつから後ろにいたんですか？
ใจเย็นใจเย็น
この道は間違ってないよね。
バッテリー、ちょうどエネルギー供給が不足してますし、月の輪の電気エネルギー変換効率は結構いいですからね。とても頼もしい。うん、私も。
ถุงมือกับกระสอบทรายซึ่งดูเหมาะกับใครบางคน
これは訓練用のグローブですね。先輩もボクシングに興味があるんですか？
นานๆทีจะใช้กระสอบทรายเป็น เครื่องระบายอารมณ์บ้างก็ไม่เลวนะ
面白そう。私もやってみたくなっちゃった。
เอ๊ะ จะบอกว่าเธอฝึกทุกวันจนเธอแข็งแรงขนาดสุดๆไปเลยเนี่ย
パーツがたくさんあります。天命さんの型番とは一致してませんが、少し改造すれば使えると思います。
หืม
落ちないよね。はい、隊長。機動力には自信。よかった。先輩、ここに物資がたくさん。隊長、目標を発見しま、
โอ้
月の輪。
加勢する。
แทง แทง เออ ทุ่ม หลบ
一気に潰そう。
ว้าวตัวใหญ่เลยเหรอ ต้องลองหน่อยแล้ว
危なかった。すみません。
加勢する。
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
怪物たちは撤退したみたいですね。
อันนี้ดีกว่า
食料、調理器具、それに小道具、
นานี้
たくさんありますね。ラッキーです。 <laughs> まるで私たちのために。これで基地の補給の心配はありませんね。
เดี๋ยวคนเยอะชิบหาย
とブローニャ隊長も喜んでくれ。え、先輩、何か言いたげですね。
เธอไม่บาดเจ็บไม่เป็นไรเธอท่านได้ดีกว่าที่ฉันคิดอีก
先輩は褒めてくれてるのかな。ありがとうございます。もっと頑張ります。
เดี๋ยว เธอได้เอากล้องมาด้วยหรือเปล่า
持ってきましたが、どうして？
มาถ่ายรูปกันเถอะแล้วแนบไปกับรายงานของภารกิจในครั้งนี้
はい。
ของที่แบกอยู่วางลงก่อนเถอะ
あ、すみません。忘れてました。
ไปถ่ายตรงพื้นที่โล่งข้างหน้าเถอะจะได้เห็นอ่าวไฟเป็นฉากหลัง
わかった。
อ้าวพร้อมหรือยังจะถ่ายแล้วนะ
これじゃまるで誰かと記念写真を撮ってるみたい。こんなの生まれて初めて。ダメダメ。ティミだったら何を考えてるの。これは任務の一環なの。チーズ。
โอ้ต้นไม้พร้อมกระถางเหรออ่าได้เปิดเบสแดนได้ทีหนึ่งเปลี่ยนทักษะใหม่ให้ดียิ่งขึ้นเฮ้ยโจมตี
戦場に到着しました。
ทีมวิโดก็น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยอ้าวทำไมมาตรงนี้วะโอ้ตัดละตัดละตัดละยาวเลยงานนี้ผิดพลาดละมาตรงนี้ซะเลยง่ายดีให้ตายเถอะฮึบเสียเวลาอืม แต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะว่าไม่มีของซ่อนอยู่ในนี้จริงๆเลยเหรอ ผมขอสงสัยและใครรู้นิดนึงกันหน่อยดีกว่า ว่าแปลกมากที่ไม่มีของซ่อนอะไรอยู่บนนี้ มีประตูอยู่แต่เราใช้ประตูไม่ได้ แถมไปก็ไปได้แค่ทางเดิม แปลกมาก ฮะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งสิ้น สงสัยเราคงคิดมากไปเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมโดนถูกดึงมา อ้าวแล้ว โดนวนใหม่ เรากูไม่น่ารีบร้อนเลย เดี๋ยวผมจะตัดตรงส่วนนี้ไปก่อนนะฮะ ตัดหลายส่วนเลย เฮ้ย โอเค สำรวจ
これは。
แล้วตรงนี้คืออะไร สงสัยตั้งแต่ตรงนี้ละ
これは怪物の彫像じゃない。何かが怪物を石像にしたんです。
แล้วอะไรล่ะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันเป็นหิน
情報に不明物体出現。みんな気をつけてくれ。
โอ้โห
あれは。
ว้าว เอาเลยเหรอ
了解。
The Empress
沈火する。
งั้นลองดูหน่อย ดูพลังใหม่ของคิมิโดะหน่อย สวย ท่าใหม่นี่ดี
加勢する。
0019全部総展開。目標沈黙。せふせはっせふっふっふっはっ0019
隊長の命令ならいつでも。
パワー全開。
สับลงพื้น โอ้โห โอ้ทันทีเลยเหรอ
承知した。
โอ้โห
わかった。
อันตรายไปนะเนี่ย
チャージ完了。終わ
โว้โว้โว้
急ぎます。行動開始。
อาวุธอ๋อ
作戦貫通。収束モードミスしました。
เอ้ย
急ぐ。0019全部総展開。目標沈黙。収束モード。作戦貫通。収束モード。
加勢する。そろそろ沈下する。
ฉับเดียว ระบำน้ำแข็ง
第二小隊の新人チームの大。
สวยงาม
チャージ0019全部総展開。目標沈黙。
มันคลั่งแล้ว
収束モード。
แรงที่หัว สับลง เออ
シャー、はっ、せっ、はっ、収束モード、せ、
อะไร
作戦、
ยิง
貫通。
สับ ตายซะ อืม ว้าว นี่การขยิบตาให้ด้วย
あ、終わった。
よくできました。ティミド、ライル。
このライルの弾はどんな時でもみんなを
ティミド、チャラ男、二人とも強いな。あーもう、中枕さえ壊れへんかったらうちも仕返しできたのに。
ปีศาจตัวนี้คือ
そいつがあなたを埠頭まで吹き飛ばしたんです。当時は怪我人を2人連れている状態だったので、なかなか厄介でした。
อ๋อไอตัวนี้นี่เองเหรอ
しかし私たちも心象でしたね。この怪物はあの看護師の真似をした。
圧迫感がすごかったし、油断したら石化されてしまうなんて、心臓が飛び出すほど緊張します。
でもこれで最後の障害が消えたということだね。
ええ、行きましょう。セントフォンテーヌへ。
こちらヘルメス02、特殊スタッフおよび補給品の輸送任務完了。これより帰還します。
ありがとうございます、機長。
いえいえ、まだ怪我は完治していませんので、どうか無理をなさらず。
残念ですが、
เฮ้ย
それは約束できません。
เธอกลับมาแล้วอ่ะ
今回は必ず任務を完遂しますから。私の全部をかけてでも。
เฮ้ย ทำไมมีไฟฟ้าในมือ
第三小隊。
เฮ้ย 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 ไม่จริงนะ แต่ก่อนอื่นเรามาคุยกันก่อนดีกว่า
すべて正常です。
คุยเล่น เกี่ยวกับ The Empress เพิ่มเลเวลก่อนเลยดีกว่า เลเวล39อ่ะ เอาล่ะไปคุยกับแคโรกันหน่อยดีกว่า เป็นอะไรไปเหรอแคโร คือ เออ เก็บกันด้วยเหรอ
ほな、発表するで。キャロルショップ営業開始や。いつでも来てええよ、先輩。
ให้ตายสิ เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
先輩、なんか用でもあるん？
ร้านลับ อ๋อ ซื้อได้ งั้นซื้อ ไอ้เหี้ย โอ้โห แต่ละอัน โมเดลประกอบ หืม เออ จริงด้วย ต้องซื้อให้กับตัวละครหลักเรานี่ จะซื้อแม็กเลยก็ไม่ได้ด้วย โอ้ ซื้อเยอะเกินไป โอเค ก้อนก็ไม่พอซะงั้น สุดท้าย ต้องไปล่ามาใหม่อีก เยี่ยมไปเลย อ่ะ เอาล่ะ คุยอีกทีนึง
先輩、なんか用でもあるん？
คุยเล่น การกลับมา กัปตัน ในที่สุดเราก็กลับมา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ
キャロルショップへようこそ。
้ ขอเครื่องดื่มสักแก้วกันหน่อยแล้วกันนะแคโรเดี๋ยวอย่าพึ่ง ผมขอเอียงหน้าดูก่อน
キャロルショップへようこそ。
เออ ขออะไรมันช่วยให้มันสดชื่นหน่อย ฮะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ เวลาพักผ่อนวะ อ่ะ งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยดีกว่า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าไงผมอาจจะฟาร์มนอกรอบ ให้ถึงเลเวล 20 เพื่อจะได้ทำเรื่องต่อ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม เย่